ตอนนี้งานงอกแล้วนะครับ ลูกค้าที่เพิ่ง wrap กับเราไปไปขับรถถอยชนมาครับ ลูกค้าเลยถามกลับมาว่าที่เคยบอกไว้น่ะว่าป้องกันสีรถอะมันป้องกันได้จริง ๆ หรือเปล่า ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันไปหมดเลยครับ ไอเรามันก็เท่ซะด้วยนะครับ ต้องดึงโชว์ลูกค้าไปทีนึงนะครับ พอดึงออกมาทีนี้ทั้งลูกค้าทั้งพ่อค้าก็ร้องเฮ้ยนี่มันของจริง
เรื่อง protection นะครับ ผมจะเอาตัวฟิล์มนะครับที่เรา wrap เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเราจะเอามา test ในเครื่องยิงหินนะครับ เครื่องยิงหินหมายถึงว่าในกรณีที่ลูกค้านะครับ จะจอดรถหรือขับรถอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาหินนะครับ อันนี้คือหินนะครับ นี่คือหินเลยนะครับ ยิงมานะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดเข้าเครื่องดูนะครับ ดูความแรงที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ ว่ามันแรงมากอ่านี่นะครับเห็นไหมครับ รัวๆนะครับรัวๆผมขอรัวๆเดี๋ยวผมเอาอีกนะครับ โอ้โออ่าตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันดีกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับว่าเป็นรอยเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าแต่เราจะมาดูกันนะครับว่ามันเข้าเนื้อฟิล์มหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเช็ดออกให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ผมเปิดเลยดีกว่าครับจะได้จะได้สบายใจกันทุกฝ่ายนะครับ ว่าแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาแกะดูนะครับ ว่าที่เรายิงหินไปเมื่อกี้อาการมันเป็นยังไงนะครับอ่ามาดูทางนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมานะครับ ค่อยๆลอกออกมาเลยนะครับ นี่เนี่ยเห็นไหมครับว่าเราลอกออกมาแล้วนะครับนะครับโอเคดูได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับว่าตรงดูนะครับ ตรงขาวๆตรงนี้นะครับ ผมดึงออกมานะครับอืบไม่มีรอยเลยนะครับอ่าลูกค้าดูชัดๆได้เลยนะครับ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันสามารถปกป้องการป้องกันหินได้ดีขนาดไหนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับ เรื่องความเหนียวนี่ครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ส่องขึ้นไฟเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ แถมเงางามเหมือนเดิมด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูความเหนียวของมันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ออกมาจนหมดนะครับ โอเค ทีนี้ทำไมมันถึงปกป้องรถได้ดีขนาดนี้นะครับ ดูความเหนียวของมันสิครับ เห็นไหมครับ ผมจะดึงอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมดึงสุดแรงแล้วนะครับ ไม่ขาดไม่ย้วยไม่ยืดเลยนะครับ แล้วมันหดกลับเข้ารูปเดิมได้ด้วย นี่แหละครับ FINNIX FILM ของเรานะครับ ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าการปกป้องรถของท่านนะครับ เป็นเกรดเดียวกับรถซุปเปอร์คาร์แน่นอนครับ ปกป้องอย่างดีเลยนะครับ ทางร้านเรา confirm เลยนะครับ
คลิปนี้จะเป็นการดึงโชว์เลยนะครับ ว่าตัวรถลูกค้า Honda City เนี่ยที่เพิ่งไปชนมานะครับ เราจะดึง wrap ออกให้ดูเลยนะครับ ว่าบริเวณสีดำที่มีการติดสีรถนะครับ จากรถคู่กรณีมา นั้นไม่สามารถเข้าถึงชั้นเนื้อสีรถเดิมของลูกค้าได้เลยนะครับ
เรามาลองดูกันทีละอย่างนะครับ ผมจะเอาแปรงทองเหลืองนี่นะครับ แปรงทองเหลืองของแท้ขูดไปเลยนะครับ ขูดไปเลย ขูดอย่างนี้ไปเลยนะครับ ขึ้นรอยขนแมวแน่ๆนะครับ ขูดขนาดนี้นะครับ อ่า นี่คืออันแรกนะครับ อันที่สองคัตเตอร์ครับ นี่นะครับคัตเตอร์ อ่า คัตเตอร์นะครับ ขูดลงไป กรีดไปเลยนะครับ กรีด กรีดไปเลยนะครับ อ่า บริเวณนี้นะครับ เป็นจำลองว่ามันคือรอยเล็บของน้องแมวน้องหมาแล้วกันนะครับ ตัวคัตเตอร์นี้นะครับ กับตัวทองเหลืองเนี่ยก็เป็นแนวว่าโดนหินโดนอะไรนะครับ โดนสะเก็ดหินโดนอะไรข้างทางนะครับ อันที่สามน้องเด็กๆของเรานะครับ ตัวปากกาหัวม้านี่นะครับ เราจะเขียนลงไปเลยนะครับ ไปแบบนี้เลยนะครับ เขียนคำว่า Finix แล้วกันนะครับ ฟิล์มเรานะครับ Finix นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าตอนลอกออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมย้ำไปอีกทีแล้วกันนะครับ จะได้สบายใจกันทุกฝ่ายอ่ะผมย้ำนะครับ ย้ำนี่นะครับ ย้ำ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 นี่นะครับ อ่าเราก็ดูนะครับว่าเป็นรอยไหม นี่ เห็นไหมครับ อืดออกมาแล้วนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ทั้งรอยคัตเตอร์รอยอะไรหายไปหมดเลยนะครับ อ่า แล้วลองมาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวดึงยืดๆออกมาอย่างนี้ให้ดูนะครับ นี่แล้วทีนี้เราลองเอาคัตเตอร์กรีดอย่างนี้ออกมานะครับ นี่เห็นไหมครับ คัตเตอร์ไม่เข้านะครับ คัตเตอร์ไม่เข้าเลยนะครับ เนี่ยย้ำเลยนะครับ ย้ำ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 ไม่มีทางนะครับ ที่น้องหมาน้องแมวจะข่วนแล้วรถจะเป็นอะไรนะครับ เพราะมันเข้าไม่ถึงนะครับ ลองดูตัวนี้ครับ ถูครับ ถูเลย เห็นไหมครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีอะไรเลย นี่ โอเคนะครับ มั่นใจเลยนะครับว่า FINNIX FILM ของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับ ปกป้องรถยนต์ของท่านได้แน่นอนนะครับ